โอเคท่านผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมโอเควันนี้ท่านผู้ชมมาอยู่กับที่หน้าเกมของ Aztec สาวถ้ำนะครับผมหรือเกมโปรดของใครๆหลายๆคนเลยนะครับผมโอเคเองก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ข้ากันด้วยนะครับผมส่วนใครที่อยากให้ข้าเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ส่วนใครที่อยากให้แอดปั่นให้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมแอดเปิดทุกข้อเสนอเปิดทุกข้อกล่าวหา โอเคขอเต็มเต็มช่องหน่อยละกันท่านผู้ชมจังหวะนี้มีหน้าแบบสวยๆไหม ดอกนี้มันต้องเพิ่มอะ หมดกำลังใจหมดอะไรตายอยาก <laughs> มาทุนหนาๆวันนี้เอาเท่าไหร่ใส่ให้ยั้ง ถ้าไม่เข้านักก็แค่ซื้อ อุ๊ยคิว โอ้โหคิวไม่เข้าได้ยังไงหายไปตั้งครึ่งหน้าท่านผู้ชม แต่รายการจ่ายมันเบาไปมันไม่เข้าอ่ะ โอ้โหเคเต็มข้อล่อเต็มแข้งไม่เข้าสักดอก นี่มันจะขี้งกไปไหนเนี่ย ฮะ นี่จะขี้งกไปไหนวะ ข้าถามจริง เคเต็มเต็มรูปแบบเขียวโอ้โหไม่ตรงข้อไม่ตรงลายท่านผู้ชม ก็ลายมันไม่ตรงอ่ะให้ทำยังไงล่ะ โอ้โห หวาดเสียวเสลือเกินอ่ะนะ แจ็ค นึกว่าแจ็คจะไปฆ่ายักษ์แล้วยักษ์จะมาฆ่าแจ็ค ไม่ใช่หรอ <laughs> อุ้ยเข้า ดอกนี้ของฟรี ดอกฟรีเบ็ดสิบเอาเรื่อง เค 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 อุ้ยกี่ตัววะเนี่ยอุ้ยเคต้องเข้าเคต้องเข้าจังหวะนี้เคอุ้ยวาย ปึ้งอุ้ยกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าปอบสิบไหลต่อสิบไฟออฟคายวายเต็มเต็มอีกร้อยยี่ หวานเจี๊ยบอะ อุ้ยอีกตัวหนึ่งนะคุณผู้ชมหกตัวบิ๊กวีนไปด้านนอกไปดี เอาเรื่องอะบอกไว้เลยเล่นกับข้าเขาเล่นเอาเรื่องสุดๆอะท่านผู้ชม สิบสี่รอบหมุนนะคุณผู้ชมมาเบ็ดสิบด้วยอะเบ็ดสิบด้วยอะเองเองเอายังไงเอาเบ็ดสิบค่าด้วยอะเบ็ดสิบค่าด้วยอะ มาเองดูนะจะได้สักเท่าไหร่มาดูกันนะในฟรีเกมจะได้สักเท่าไหร่นะคุณผู้ชม มีสิทธิ์ขึ้นอ่ะมีสิทธิ์ขึ้นอ่ะฟรีเดียวมีหวังได้จบเกมอ่ะถ้าให้สวยๆฟรีเดียวก็จบเกมอ่ะ มาเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ บอกไว้เลยว่าเอาเรื่องนะ จังหวะนี้เปลี่ยนเป็นเค โอ้โหเปลี่ยนเป็นสิบ รายการจ่ายมันอาจจะยากหน่อยแต่มันก็ไม่มีอะไรยากไป สำหรับมือเราหรอก นี่ระดับแอดพีนะ มาเอง อุ้ยสิบ เขียว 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 โอ้โห เขียวมันสลับกับฟ้าทำไมเนี่ยฮะ ถามจริง เหลือจะเชื่อ โอ้โห ของฟรี ฟรีจริงๆ ฟรีแบบไม่จ่ายเลยเหรอ ดอกสุดท้ายว่ายังไงเพื่อน นั่นไง ลั่นไกลไปดิ สองร้อยเจ็ดอะครับ น้องนอน โคตรเจ็บเลยอะครับ นอนนอน มา หน้าเขียวไป ดอกนี้ต้องเข้าละ ต้องเข้าอีกรอบละ ต้องเข้าอีกรอบละ เบ็ดสามสิบเลยนะ เบ็ดสามสิบเลยนะ โอ้โห ตัดท้อแต่มันกินอยู่ อุ้ย เขียวไหลต่อด้วยตาเดียว ได้ลุ้นอะ ไม่ตกดอกนี้ก็ได้ลุ้นตาเดียวอะ เออ มันต้องเข้า คิวมาก่อนก็ได้มา อุ้ยสิบ อุ้ยแจ็คไหล ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้ว ท่านผู้ชมเข้าฟรีเกมเป็นที่เรียบร้อย เบ็ดสามสิบ เบ็ดลูกรักอะ บอกไปเลย ดอกนี้จบจบ มาทุนสองพันกำไร หลอมๆเลย เขียวไม่เป็นนักสู้เลยนะ โอเค เขียวมา มาหน่อยเพื่อน โอเค ย้ำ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 หลอมหลอมอุ้ย เอ อยากให้ เอ เปลี่ยนเป็น Y อ่ะเมื่อกี้อ่ะ โอ้โห หน้าเมื่อกี้คือแบบสุดอะถ้าได้อะ สี่รอบหมุน เฮ้ย ของฟรีนะเว้ย เฮ้ย อึ๊บ ชึบหน่อย ชึบชึบ โอ้โห อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า อู้ย เอ อีกห้าร้อย เอ อีกห้าร้อย ดอกสุดท้าย นั่นหรือเปล่า โอเค เปลี่ยนเป็น อุ้ย เจ ปึ้ง แล้วก็สิบได้ไหลอ่ะ อุ้ย หน้าแดงคูณยี่สิบแล้วคุณผู้ชม หน้าแดงคูณยี่สิบ เฮ้ย เอาจริงดิ เฮ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่องดิ หวานหวานเลยดิ ห้าพันแปดนะคุณผู้ชม อุ้ย จบเลยอ่ะ หน้าแดงมา โอ้โห อย่างโหด